ทิ้งตัวทิ้งเองลูกสิ่งที่ไม่มีขอบเขต อย่ารวมอย่าทรง อย่าทรงอย่ารวม
Đừng duy trì
ไปรวมอะไรเล่าอนัตตาไปรวมอะไรเล่า
ngã, đi tập hợp
อนิจจังไปรวมมันทำไม
tại sao lại đi tập hợp
ธาตุอนิจจังธาตุอนัตตาจิตธาตุ
đại vô ngã tâm
ธรรมธาตุเหมือนกันหมดโลก
nếu đại đều giống nhau hết
สิ่งที่มายึดตัวมายึดเองมายึดตัวมายึดเอง ทิ้งตัวทิ้งเอง ถ้าไปรวมมันก็รวมทุกข์แหละรวมทุกข์รวมอนิจจังอยู่นั่น ไปรวมทำไมอ่ะ ไม่เอาตัวไม่เอาเองลูกสิ่งที่มันไม่ใช่การเอา ละตัวละเองนี่ทิ้งตัวทิ้งเอง ไม่ใช่รวมไม่ใช่ทรง ไม่ใช่รวมจิตไม่ใช่ทรงจิตไปทรงมันทำไมเล่าจิตอนัตตา จิตอนิจจังไปทรงมันทำไม ว่างไม่เอาว่างเองไม่ใช่พยายามจะว่างลูกว่างไม่เอาว่างเอง ว่างไม่เอาแม้กระทั่งว่างเอง มันไม่ใช่การเอา ที่ไปทรงๆน่ะมันจะเอาเท่านั้นแหละลูกมันเลยเข้าไปทรง มันก็กลายเป็นเพราะเป็นภูมิตามมาทรงอะไรก็เป็นเพราะเป็นภูมิในสิ่งที่ทรงนั่นแหละ สังสวัสดิ์ก็เกิดเข้าไปก็เกิดขึ้นจากการเข้าไปทรงนั่นแหละ สังสวัสดิ์น่ะ ทรงเอาสภาวะทรงเอาลักษณะทรงเอาธาตุทรงเอาขันธ์ทรงเอาธรรมทรงเอาจิต มันไปทรงเอานั่นแหละมันถึงได้เกิดความเป็นเพราะเป็นภูมิขึ้นมาเกิดความเป็นสังสวัสดิ์ขึ้นมา สละตัวสละเอง จะได้ไม่เป็นสังสวัสดิ์ลูก ละตัวละเองจะได้ไม่เป็นภพเป็นภูมิ มันจะได้ตรงต่อ นิพพานอยู่
Như thế thì phải tới niết bàn mới được ạ, chứ không phải đi niết bàn.
แล้วลูกไม่ใช่ ไปนิพพาน ไม่ใช่ไปนิพพาน ที่ไหนลูกมันจะได้ตรงต่อนิพพานอยู่แล้ว
Không phải tới niết bàn nơi nào, tới niết bàn,
ไม่ใช่พยายามไป นิพพานที่ไหน
không phải nỗ lực đi niết bàn nơi nào.
มันจะได้ตรงต่อ นิพพานอยู่แล้วลูกละตัวละเอ
Như thế thì phải tới niết bàn,
ง
từ bỏ cái từ bỏ,
สละตัวสละ เอง
xả ly cái xả ly.
มันจะได้ตรงต่อ นิพพานอยู่แล้ว
Thế thì phải tới niết bàn mới được,
ไม่ใช่ไปนิพพาน
không phải đi niết bàn.
ละตัวละเอง
Từ bỏ cái từ bỏ,
ไม่ใช่ไปละอะไรหรือไปพยายามละอะไรไปคอยละอะไร ลูกละตัวคอยละเองนั่น
từ bỏ cái cố từ bỏ,
แหละ
từ bỏ chính cái cố đi từ bỏ.
มันจะได้ตรงต่อนิพพานอยู่แล้
Như thế thì phải tới niết bàn mới được,
ว ไม่ใช่พยายามจะ ไปนิพพาน
không phải nỗ lực đi niết bàn hay là cố niết bàn ở nơi nào.
หรือเพื่อจะนิพพาน ที่ไหนอะไร อย่าให้มันเป็นตัณหาลูก
À, đừng để thành tham ái,
เพื่อเพื่อเพื่อมันเป็น ตัณหาอยู่นะ
nhằm để nhằm để nhằm để nó vẫn còn là tham ái.
ไปไปมันก็ ตัณหาไปเท่านั้นแหละลูก
Đi đi nó là tham ái đi đấy thôi.
ละตัวละเองสละตัว
Từ bỏ cái từ bỏ,
ละตัวสละเอง
xả ly cái xả ly,
ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่ใช่
không lấy cái không lấy,
ไม่เอาอะไร
không phải không lấy cái,
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
không lấy cái không lấy.
มันจะได้ตรงต่อ นิพพานอยู่แล
Như thế thì phải tới niết bàn mới được.
้ว จะไปพยายามละอะไร แล้ว
Phải đi nỗ lực,
ยิ่งพยายามละก็ยิ่งเป็นตัณหา ในการไปคอยละไม่ละตัวละ
càng nỗ lực
เองมันไม่จบตัณหานะ
đi cố từ từ bỏ chính cái từ bỏ được cái tính chất,
ละตัวละเองสละตัวสละเอง
từ bỏ cái từ bỏ, xả ly cái xả ly.
มันจะได้เลิกเป็นตัณหาในการไปคอยละอะไรมันจะได้
Như thế thì
เลิกเป็นตัณหาในการไปคอย
hết làm
จบอะไร
cố từ bỏ. Như thế thì hết làm tham ái không chịu đi cố.
มันจะได้เลิกเป็นตัณหาในการไปคอยละ
Nó sẽ thì thôi
อะไร
sự cố từ bỏ
ละตัวละเอง
từ bỏ cái từ bỏ
แล้วมันจะได้เลิกหลง ไปนิพพานที่ไหน
sẽ thì thôi ảo tưởng đi niết bàn nơi nào,
มันจะได้ตรงต่อ นิพพาน อยู่แล้ว
nó sẽ thẳng tới niết bàn thế rồi còn
ลูก ไม่ใช่ไป นิพพานไม่ใช่
không phải đi niết bàn, không phải nhằm đến niết bàn
เพื่อนิพพาน ที่ไหน
ở nơi nào.
เพราะไปสร้างคตินิยมขึ้นมา นั่นแหละ
Tạo giá trị
มันถึงได้กระตุ้นตัณหาอยู่เรื่อย
phổ biến lên, thế mà nó cứ kích hoạt tham ái,
พยายามจะไป พยายามจะให้มันได้
nỗ lực đi,
พยายามจะให้มันถึง
nỗ lực được, nỗ lực đạt đến.
แล้วแล้วเป็น ภาวะตัณหา
Tất cả chúng đều là trạng thái tham ái và
วิภาวะตัณหาทั้งนั้น แหละลูก
tham ái trạng thái.
เป็นลักษณะตัณหา ลักษณะทั้งนั้น
Đó là cái đặc tính tham ái,
ตัณหาลักษณะทั้งนั้น
đó là tham ái trong đặc tính,
มาจากไอ้โมหะ คตินิยมนั่น
tính từ
แหละ
ảo tưởng giá trị phổ biến,
จะเอาเด้
định lấy rồi còn gì.
การมุ่งหวังตั้ง เอานั่นแหละ
Sự hy vọng thiết lập lấy,
เรียกว่าโคตรของ สมุทัยเลย
nó gọi là cội gốc của nhân khổ.
ไม่แม้กระทั่งไม่เอง
Không thậm chí cả không,
ไม่ใช่ไปไม่อะไร ลูก
phải đi không cái gì cả,
ไม่ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอง
không lấy thậm chí cả không,
ไม่ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เองลูก
mà nó không phải ngay cả không.
พร้อมกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างคือละตัวละเอง มันจะได้โดยนิพพานอยู่แล้วเหมือนกันหมดลูก ไม่ใช่ปล่อยให้โมหะคตินิยมมันหลอกเอาจะไปนิพพานจะนิพพานจะนิพพานนิพพานอะไร ไปหลงคตินิยมสิ โมหะคตินิยมเรื่องโมหะคติ จะเอาจะมีจะเป็น
Được lấy, được được, được
ตัณหาทั้งนั้นโลก
đó là tham ái,
โมหะทั้งนั้น
đó là ảo tưởng.
อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากถึงจะเอาจะมีจะ เป็น
Muốn có, muốn được, muốn là, muốn đến,
เป็นโมหะตัณหา ทั้งนั้น
đó là ảo tưởng tham ái rồi.
ไม่ยุติตัว ยุติเสียเองไม่
Không dùng chính cái dục
ยุติมันเสียเอง
không dùng chính dục
ปล่อยให้กลายเป็นคตินิยมแล้วก็ สร้างแต่ภาวะตัณหาอยู่เรื่อย
bỏ bỏ cho cái giá cứ tạo ra cái giá trị tham ái chứ.
พยายามจะได้พยายามจะถึงพยายามจะมีพยายามจะเป็น
Có được rồi
ตัณหาสภาวะทั้ง นั้น
có sản thế
ละตัวละเอง
từ bỏ cái từ bỏ,
ทุกอย่างก็คือละตัวละเองลูก
từ bỏ cái từ bỏ,
ทุกอย่างก็คือสละตัวสละเอง
xả ly cái xả ly,
ไม่ต้องไปคิดสละอะไรไม่ต้องไป
gì không cần
คิดละอะไรลูก
nghĩ từ bỏ
ทุกอย่างก็คือละตัวละเองเลย ลูก
từ bỏ chính cái từ bỏ luôn thôi.
มันจะได้ตรงต่อนิโรธนิพพานอยู่แล้ว ไม่ใช่ไปนิพพาน
Không phải đi niết bàn.